ช่วง The Boss Inspiration สนับสนุนโดย หลักสูตร The Boss สู่ความเป็นนายที่สมบูรณ์แบบ
จะเอาพลังที่อยู่ข้างใน มาใช้ให้สมค่า The Boss
ครับช่วง The Boss Inspiration ครับเราจะมาพูดคุยกับท่านประธานบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทคีนจำกัด ผู้นำทางด้านบริหารจัดการระบบอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพมาประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมเป็นรายแรกของประเทศไทยครับกับดรวสันต์อริยพุทธรัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเรื่องของการเรียนรู้ทางบัญชีและการเงินนะครับต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการหลายรายนั้นรู้สึกไม่ค่อยอยากจะเข้าไปสัมผัสหรือเข้าไปเรียนรู้โดยเฉพาะในรายละเอียดมากนักแล้วก็ให้ลูกน้องบ้างให้คนที่อยู่ทางด้าน Finance ไปเรียนรู้บ้างจริงๆความจำเป็นนั้นมันมีมากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็เราต้องเรียนรู้ลึกขนาดไหนครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในเรื่องของความรู้เรื่องบัญชีการเงินเนี่ย จริงๆมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการก็อาจจะเพิกเฉยหรืออาจจะไม่ได้สนใจใน ใน ในตัวงานตรงนี้มากนักเพราะว่า
ครับ
ถ้าในส่วนของเจ้าของผู้ประกอบการหรือว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวเนี่ย บางครั้งเนี่ยในเรื่องบัญชีการเงินเนี่ย เขาก็จะมองว่า ไม่ให้ให้ให้เอ่อผู้ใหญ่ทำดีกว่า
อ่าใช่
นะครับ ก็เลยก็ไม่ได้ไม่ได้ไปสนใจนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมามุ่งการตลาด
อ่า
ส่วนสำหรับเอ่อผู้ที่เป็นเอ่อผู้บริหารหรือว่าทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ย บางครั้งก็เข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของบัญชี
ครับ
เราก็จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของรายได้ ซึ่งจริงๆพอมาทำธุรกิจเมื่อมีขนาดองค์กรที่ใหญ่ขึ้นหรืองานที่มากขึ้นเนี่ย
ครับ
เอ่อการบริหารเข้าใจบัญชีการเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อนของธุรกิจเลยครับ
อืม ครับเขาบอกว่าเพียงแค่ ตั้งมืออาชีพหรือจ้างมืออาชีพมาทำก็เพียงพอแล้วจริงๆมันมันไม่พอใช่ไหมฮะ
ไม่พอฮะ ไม่พอเลยฮะ เพราะว่าในบางช่วงของธุรกิจเนี่ย บางครั้งเนี่ย ในเรื่องของบัญชีการเงินเนี่ย ผมมองคิดว่าอาจจะอยู่ จะต้องไปคู่ๆกับการตลาดเลย หรือในบางช่วงของเอ่อธุรกิจเนี่ย อาจจะต้องนำนำการตลาดไปด้วยซ้ำ เพราะว่าจะต้องวางแผนในเชิงกลยุทธ์ว่า
อืม
เอ๊ะ เรามี กระสุนหรือมีเอ่อ ทุนเพียงพอที่จะขยายธุรกิจหรือจะไปเพิ่มขยายตลาดได้หรือเปล่า
อืมใช่เพราะบางทีเราวางแผนการตลาด ปรากฏว่าพอกลับมาถาม budget อ้าวงบไม่มี ก็
งบไม่พอครับ
ก็มันไม่สอดคล้องไม่เป็นในทิศทางเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การพัฒนาศักยภาพโดยเฉพาะเรื่องของผู้บริหารเองก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ในแง่ของผู้ช่วยผู้บริหารเองก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผู้บริหารเนี่ย นอกจากจะมีวิสัยทัศน์หรือว่ามีความรู้ในเชิงบริหารทางกลยุทธ์ในด้านบัญชีการเงินที่ที่สำคัญแล้วอย่างที่กล่าวข้างต้นนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วผู้บริหารไม่สามารถทำงานได้ทุกอย่าง
อ่าใช่
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผู้ช่วยหรือมือขวาของผู้บริหารทางด้านการเงินเองก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
เอ่อมากทีเดียวสำหรับบริษัทองค์กรนะครับ
ครับ เราจะพูดคุยกับคนที่เขาอยู่ในสายการเงินสาย finance หรือว่าสายทางด้านบัญชีเนี่ยได้ได้ได้รู้เรื่องแล้วเป็นภาษาเดียวกันได้ยังไงอาจารย์มองเพราะว่าผู้บริหารหลายท่านก็มีปัญหาที่จะมาพูดคุยกับคนที่ดูแลทางด้านการเงินและบัญชีไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเข้าใจกันไม่ค่อยจะเป็นภาษาเดียวกันนะอาจารย์
ถูกถูกต้องเลยครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้หรือว่าเราไม่มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยในเรื่องของ คำศัพท์หรือในเรื่องของความหมายเนี่ยนะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบในเรื่องของการ
อืม
วิเคราะห์ความสัมพันธ์ต้นทุนปริมาณกำไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยความรู้เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไม่งั้นเนี่ย ในในในที่ประชุมเนี่ยเราก็ไม่สามารถเข้าใจหรือเราไม่สามารถที่จะช่วย
อืม
ช่วยฝ่าย การเงินหรือว่าฝ่ายบัญชีในการที่จะกำหนดกลยุทธ์กับธุรกิจได้
อืมครับมันจะสามารถไปถึงขนาดที่เรียกว่านำพาให้องค์กรของเรานั้นก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องของการบริหารเฉพาะบัญชีการเงินเนี่ยถ้าเราเรียนกันผิวเผินหรือเรียนกันธรรมดาเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้แต่ว่าตัวโครงการตัวโปรแกรมของทาง The Boss เนี่ยนะฮะทาง เอ็ม พี ไอ เนี่ยนะฮะ Holistic Finance for the Boss เนี่ยมันมันมีรายละเอียดลึกมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนหลักสูตรของ Holistic Finance for the Boss เนี่ยมันจะเป็นองค์ความรู้หรือเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของผู้บริหารโดยเฉพาะเลย
อืม
ภาพภาพภาพ Holistic ก็คือเหมือนกับภาพภาพองค์รวมว่าเอ่อศาสตร์ควรที่จะรู้อะไรบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ
เอ่อถ้าเกิดถามว่าในรายละเอียดเนี่ยยังไงเนี่ยก็จะต้องมีผู้ผู้ช่วย
อืม
นะครับหรือว่าผู้ที่จะมาทำในในรายละเอียดตรงนี้ซึ่งสำคัญมากเพราะว่าผู้บริหารรู้แต่ว่าไม่มีคนทำก็อาจจะ
อืม
อาจจะไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนในในเรื่องของระบบตรงนี้ได้นะเพราะฉะนั้นผมว่าผู้ช่วยตรงนี้สำคัญฮะไม่งั้นคิดได้แต่ไม่มีคนทำนะครับ
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นหมายความว่าคำว่า The Boss นี่ไม่ได้จำเป็นเฉพาะ ซี อี โอ หรือว่าเจ้าของธุรกิจอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นก็หมาย The Boss นี่ เราเป็นผู้ประกอบการคนเดียวก็ถือว่าเป็น The Boss ได้
อืมอืม
หรือหรือหรือว่าเราเป็นหัวหน้างานเราก็ถือเป็น The Boss ได้ The Boss นี่มีความหมายไม่ใช่แปลว่าเจ้าของหรือเจ้านายอย่างเดียวหมายถึงว่าการเป็นผู้นำมากกว่า
อืม
นะครับ
การอบรมหลักสูตรบัญชีการเงินมันดูแล้วโดยเนื้อหาเนี่ยถ้าคนที่ยังไม่ได้เคยเข้ามาสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกว่ามันยากแล้วก็มันซับซ้อนมันมีมิติที่บางคนอาจจะมองไม่ถึงแต่ว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยคนที่ไม่ได้จบบัญชีการเงินมาผู้บริหารที่บอกว่าฉันจบการตลาดมาบางคนเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ส่วนมากก็จะเป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกกันมาบ้างเขาเขาจะเข้าใจได้ง่ายไหมฮะถ้าเขาอบรมแบบนี้
ครับคือจริงๆเนี่ยผมเองก็มีประสบการณ์หรือว่ามีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะว่าเราอ่านหนังสือมาเราก็พยายามหาหนังสืออ่านเราก็หรือไปอบรมเราก็รู้สึกว่าเราไม่เข้าใจ
ฮะ เออ
นะครับแต่แต่ผมว่า เอ็ม พี ไอ เนี่ยก็มีหลักสูตรซึ่งซึ่งผมมองว่าเขาได้เชิญผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ครับจากวิทยากรทางด้านการบัญชีการเงินมาเนี่ยแล้วก็อธิบาย ให้เข้าใจด้วยด้วยด้วยภาษาที่ไม่ยาก
อืม
นะครับซึ่งผมมองที่ว่ามันก็เป็นหลักสูตรที่ที่น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าผมเองได้เข้ามีโอกาสได้เข้าไป ร่วมร่วมเรียนในหลักสูตรเนี่ยนะครับก็ทำให้
อ่า
ในเวลาอันไม่มากนักเนี่ยนะครับในเพราะว่าปกติผู้บริหารก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปลงเรียน ใช้เวลานานๆแต่ว่าเราก็สามารถนำเอามาประยุกต์ใช้หรือว่าเอามาหาความรู้ต่อเนื่องได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการบริหารบัญชีในเรื่องการบริหารการต้นทุนในเรื่องของการวิเคราะห์
อ่าใช่
โครงการลงทุนต่างๆเนี่ยจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับซึ่งผมคิดว่าหลักสูตรตรงนี้เป็นหลักสูตรที่
อืม
สามารถเข้าใจได้ในเวลาสั้นนะครับ
เขาอบรมกันสามวันเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตร Holistic for the Boss เนี่ยมีแล้วแต่อันนี้มันเป็นหลักสูตร ภาคต่อนะครับสำหรับ
อืมครับ
ผู้บริหารหรือว่าผู้ช่วยผู้บริหารคือ จะมีการเจาะลึกในรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบการเงินที่เมื่อกี้ข้างต้นพูดถึงการวิเคราะห์งบการเงิน
ครับ
กับการวางแผนควบคุมและตัดสินใจในเรื่องของงบกำไรขาดทุนเนี่ย
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนปริมาณและกำไรซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่มีคนมาทราบหรือว่าเข้าใจในรายละเอียดเนี่ยก็อาจจะลำบากในเรื่องของการ ในการทำงานตรงนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลักสูตรตรงนี้มันจะเป็นหลักสูตรต่อจาก Holistic for the Boss ก็คือสามารถที่จะเรียนรู้ภายในเวลาอันสั้นประมาณสามวันเนี่ยก็สามารถที่จะ
อืม อืม ครับ
ประยุกต์ใช้ได้นะครับซึ่งไม่จำเป็นจะต้อง
อืม
ผ่านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะจบบัญชีมาโดยเฉพาะ
ครับ อืม
ครับครับ
ครับเป็นการอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นการเรียนรู้อบรมกึ่งสัมมนาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการพูดคุยแชร์ประสบการณ์นะครับตั้งคำถามคำตอบหรือถกเถียงกันได้เป็นแบบเปิดถูกไหมฮะถ้างั้นอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่อันนี้มันจะมันจะต่างจากหลักสูตร Holistic Finance for the Boss ก็คือว่าจะลงในรายละเอียดมากขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการอบรมหลักสูตรที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งและมีความจำเป็น
เข้มข้นเลย
นะฮะสำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะคนที่อยากจะมองในอีกหลากหลายมุมหรือหลากหลายมิติได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับดรวสันต์อริยพุทธรัตน์นะครับท่านเป็น ประธานบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทคีนจำกัดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เข้าอบรมหลักสูตร Holistic Finance for the Boss นะครับ การอบรมหลักสูตร Holistic Finance for the Boss แล้วก็หลักสูตรที่ต่อเนื่องกันอย่างที่อาจารย์วสันต์พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีการจัดสัมมนากัน สาม วันครับ ในวันศุกร์ที่ เจ็ด วันเสาร์ที่ แปด และวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ครับ อำนวยการหลักสูตรโดยอาจารย์นวพรบุษยสุนทรครับ ท่านเป็นนักวิชาการและวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีการเงิน ซึ่งได้รับเชิญไปบรรยายในมหาวิทยาลัยและหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐ และเอกชนจำนวนมากครับ ใครสนใจครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนนิ่งเอ็ม พี ไอ ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนนิ่งเอ็ม พี ไอ ดอท คอม หรือสอบถามและสมัครเข้าร่วมสัมมนาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง สอง แปด แปด ถึง เก้าศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง สอง แปด แปด ถึง เก้าศูนย์ นะครับ หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด เจ็ด สอง สี่ สาม ถึง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด เจ็ด สอง สี่ สาม ถึง เจ็ด ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ CEO Vision วันอังคารลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ อังคารหน้าเราพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ช่วง The Boss Inspiration สนับสนุนโดย หลักสูตร The Boss สู่ความเป็นนายที่สมบูรณ์แบบ
จะเอาพลังที่อยู่ข้างใน มาใช้ให้สมค่าแต่บอ